ในที่สุดเนี่ยก็มาแล้วนะครับสำหรับตู้กายแท้วิญญาณยุทธที่รอคอย ของรางวัลเห็นลอยๆอยู่เนี่ยโคตรเพียบเลยนะ เดี๋ยวเราไปลอง test ดวงกันก่อนปอใจซีจะเข้าสักหน่อยละกัน หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจก WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสุ่มกายแท้วิญญาณยุทธอย่าง
想探寻他的。
ต้นคลิปเลย เราได้ทำการรีวิวทั้งความสามารถอ้วนไฟและตัวของน้องเซียงเซียงแล้วนะครับ โดยกายแท้ทั้งสองตัวเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวนะ โดยเฉพาะทีมเร็วเนี่ยเซียงเซียงดีมาก มันช่วยให้สายโจมตีเนี่ยโจมตีได้อย่างต่อเนื่อง สองสาม ครั้งแรกนี่ถ้าหากว่าทีมฝ่ายตรงข้ามบางนะ เรียบร้อยครับ แต่ถ้าหากว่ายิ่งกว่านั้นเราใส่ตัวตัด trigger อย่างพวกนารีสมุทรลงไปเนี่ยทีมเร็วจะน่ากลัวมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันดีกว่าว่ามันมีอะไรกันบ้าง ส่วนของรางวัลนะครับ นี่ที่อยู่ในตู้ที่เรามีโอกาสสุ่มนะ ก็จะมีกายแท้อ้วนไฟสองอัน กายแท้จิงเซียงไส้กรอกนี่ อันนี้ของดีครับสองอัน เป็นทางด้านของกระดูกขาวนะครับสองอัน มีกระดูกวิญญาณแหวนที่เจ็ดเนี่ยห้าหมื่นปีนะครับ เลือกได้นะครับแปดอัน แล้วก็ลูกแก้ว มี เอส เอส อาร์ นะครับ สุ่มตัวละคร อันนี้ไม่น่าจะมีหกปีก เฮ้ย มีหกปีกด้วย
我乃秩序的代行者。
อยากได้หกปีกครับจานไม่มี อยากได้มากๆ แล้วก็จะมี เอส อาร์ ครับ ตัว อาร์ แล้วก็เป็นของจิปาถะ โดยของรางวัลเนี่ย ลูกแก้วต้องถือว่าไม่เกลือนะ ถ้าหากว่าอยากทำกระดูกวิญญาณภายนอกนะครับ แหวน ห้าหมื่น ปี สิบสอง วง ของรางวัลก็จะประมาณนี้ ถือว่าดีครับ ของรางวัลเนี่ยน่าสุ่มมากๆเลย มันใช้ตั๋วแบบตั๋วลุงพิเศษนะครับ มันก็คือแลกตั๋วธรรมดานี่แหละ ส่วนของรางวัลที่เอาไว้แลกนะครับ ก็จะมีด้วยกันนี่เห็นไหม เราสามารถแลกเปลี่ยนตั๋วธรรมดาที่ไว้สุ่มพวกตัวละครเนี่ย มาสุ่มกายแท้ได้อัตราหนึ่งต่อหนึ่งก็คือเหมือนกันเลยนะครับ แค่เราต้องมาแลก แต่ถ้าเราแลกแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะแลกกลับไม่ได้นะ กะดีๆนะครับ แล้วก็ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ซึ่งราคาเท่ากันเลย ของรางวัลก็จะมีดอกไม้ครับผม สมุดอัพเลเวลนะครับ ค่าความสัมพันธ์ จานไส้กรอกหกสิบ ตั๋วสุ่ม เอส เอส อาร์ กระดูกวิญญาณ ห้าหมื่น ปีแบบแหวนห้าแหวนหกนะครับ ที่เอาไว้อัพ กายแท้นะครับขึ้นดาวขึ้นพวกไฟลุงไปเรื่อยๆขึ้นอัพขั้นครับใช้แทนกายแท้ชิ้นๆนั้นนะครับ กระดูกวิญญาณนะครับกระดูกวิญญาณดอกไม้แดงนะครับไส้กรอกนะครับแหวนครับอันนี้มีให้เลือกแหวนเขียวกับแหวนฟ้านะครับแหวนฟ้าเนี่ยอาจารย์เก็บไม่ทันนะครับ มาจากกิจกรรม skin skin ถังรับครับนี่จำจำได้ตอนนั้นอาจารย์ไม่ได้เติมซื้อเพิ่มนะครับมันหมุนวงล้อนะอันนี้มันจะรู้สึกว่าจะ random off นะครับ option อ่ะมันจะ random เอส เอส อาร์ ก็เป็นพวกนานเลือกได้กับที่เราไม่เคยมีนะครับ แล้วก็จะเป็นถังเฉิน <laughs> ถังอาวุธลับนะครับเศษ เอส เอส อาร์ ที่พิเศษสุดๆครับผมกระดูกวิญญาณเฉพาะของเสือหลงครับโอ้โหอยู่ในนี้ด้วยและแถมเสือหลงมันว้าวมากด้วยนะใน พี วี พี อ่ะ โคตรอยากได้เลยอ่ะจริง แล้วก็จะเป็นแหวนนะครับแหวนเอแหวนพิเศษอ่ะแต่อันนี้เลือกออฟได้นะ มั้ง น่าจะเลือกออฟได้อันเนี้ยราคาแพงหน่อย เฮ้ยอันนี้อันนี้ครับอันนี้เลือกออฟไม่ได้ครับต้องราคานี้เลือกออฟได้ข้างล่าง ลูกแก้วครับ กระดูกแขน ว้าวที่สุดอีกแล้วครับ เกาะเทพส่วนปีกนะครับห้าดาวหกดาวเต็มครับ คืออันนี้โคตรอยากได้อะคือสองร้อยต้องสุ่ม ประมาณสองร้อยครั้งใช่ไหมรวมกับเปิดอีกสามร้อยคุณต้องสุ่มประมาณตีกลมๆสี่ร้อย ห้าร้อยใบอ่ะสี่ร้อยใบดีมันมีแถมตีกลมๆสี่ร้อยใบ สุ่มสี่ร้อยครั้งครับ ห้าดาวเอ้ยหกดาวเต็มกระดูก เทพส่วนปีกซึ่งหายากมากนะครับแล้วจะเป็นที่อัพ พวกไหพวกอะไรต่างๆอันนี้บอกไปแล้วเลือกออฟได้นะครับอันนี้ ลูกแก้วแดงนะครับส่วนอกแล้วก็จะเป็นทางด้านของส่วนหัวไอ้ข้างล่างนี่ไร้สาระมากเลย อันเนี้ยว้าวจริงนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันก่อนนะ ส่วนซื้อได้ครับอันนี้ซื้อไปเลย แล้วก็จะมีเติมเงินนะครับอันนี้ก็ราคาประมาณเซิร์ฟไทยคงประมาณสามร้อยนะครับสามร้อยกว่าบาทสามร้อยสี่สิบเก้าอ่ะแล้วก็นี้สิบเก้าบาทเติมรายวัน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเรามีเท่าไหร่ เรามีอยู่เก้า เราแลกให้เต็มหกสิบเลขกลมๆหกสิบเฉยๆเทสดวงก่อนเท่ากับว่า ห้าสิบเอ็ด แลกครับห้าสิบเอ็ด เอามา test ดวงก่อนครับมันแลกกลับไม่ได้มันถึงได้บอกนะครับถ้าจะคิดจะแลกต้องแลกดีๆ <sighs> test ดวงพร้อม ดื่มน้ำพร้อมครับ ไปเลย สิบอันแรกครับ ดวงดีไหมของรางวัลมันดีมากนะ อุ้ยโอ้โหถือว่าเกลือแต่ว่าอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับถ้าหากว่าอยากจะได้ไอ้เนี่ยครับเหรียญอะเหรียญเอาไว้แลกอะให้สุ่มสิบครั้งนะครับสุ่มสิบครั้งมันได้สิบสองมันฟรีสองอันไงปกติจะได้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับไอเหรียญอะ มา ต่อเนื่องครับครั้งที่ยี่สิบแล้ว โอ้โห เฮ้ย ได้อันนี้มาอยู่ อันนี้ดีอยู่ อันนี้ดี ห้าหมื่นปีครับ แต่ได้ตัว อาร์ มากี่ตัววะเนี่ย ห้าดาวแดงหมดแล้วตัว อาร์ มา หรือว่าเราต้องต่อถึงร้อยครับ ให้ร้อยนึงเต็มที่ เฮ้ย โอ้โห มาแล้วครับผม กายแท้น้องเซียงเซียงครับ วอกวอก เรียบร้อยตัวแรกครับ ได้กายแท้เซียงเซียงมาได้ อันนี้มาเพิ่มด้วย เฮ้ย ไอ้นั่นไม่ออกเลยอะไส้กรอก มา ต่อเนื่องครับ ครั้งที่สามสิบป่ะ สามสิบหรือสี่สิบ เฮ้ย มาแล้วครับ กระดูกขาว อันนี้ไว้อัพกระดูกวิญญาณภายนอก ใช้เยอะนะ ใช้เยอะมาก ปุ๊บ ห้าสิบครับ เมื่อกี้จานไปเห็นตัวเลขไง มันก็เลยไม่ไม่การันตี ที่สุ่ม เอส เอส อาร์ ครับ โอเค ตอนนี้เราเหลืออีกสิบครับ จะหลับตาสุ่มนะ สาม สอง หนึ่ง action ครับ ไม่เห็นนะว่าได้ไม่ได้ครับ ถ้าได้มันต้องเป็น background ฟึบ โอ้โห ไม่มาครับ โห ที่สุ่ม เอส เอส อาร์ สองตัว ไอ้ตู้นี้มันดีมากนะ หกสิบแล้วครับ มันต้องแลกเพิ่มอ่ะ เอามาอีก กลัวจะเปลือง เอามาอีก ยี่สิบแล้วกัน คือไม่ใช่อะไรครับ เพราะว่ามัน มันแลกคืนไม่ได้นะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป มาไหม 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 โอ้โห ยังไม่มา โอ้จะรอบนี้เกลือ รอบนี้เกลือมาก ฮึบ เฮ้ย ไก่แท้อ้วนไฟ แต่อันนี้ เออ จะลืมบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับ โอ้โห ไม่ออก อันนี้จะลืมบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับ วิธีการหากายแท้ไม่จำเป็นต้องเปิดจากตู้กายแท้ก็ได้นะครับ ตู้นี้มีโอกาสนะ ตู้นี้พวกนี้มีโอกาสนะครับ โดยเขาจะบอกว่ากายแท้เนี่ย ถ้าหากว่าเราเนี่ยตัวละครสามดาวแดงขึ้นไป มีโอกาสสุ่มกายแท้ได้จากตู้ปกตินะครับ เนี่ยตู้พวกเนี้ย แต่คิดดูเอาว่าถ้าเราสุ่มตู้ปกติเนี่ย เราต้องฝ่าดงตัวละครอีกกี่ตัว กว่าจะออกกายแท้มันก็ออกยาก ก็เลยกลายเป็นว่าสุ่มในตู้เนี่ยของรางวัลดีกว่า เฉยๆท่านเอง จานไว้ว่าจานเดาไว้ว่าจะหนึ่งร้อยนะ คงร้อยจริงๆอ่ะ ยี่สิบครับ มา เบิกครับ เบิกก่อน เบิกก่อน ฮึบ สุ่มแบบไม่ทันตั้งตัว อ้วนไฟ มาเถอะลูก มาไหม โอ้โห ไม่มา อุ้ยรอบนี้เกลือ ของรางวัลดีๆออกไปเยอะครับ หนึ่งร้อย หลับตาแล้วนะ หลับตาแล้วนะ มาเถอะนะคนดี ขอร้อง พี่ขอ พี่ขอ เซียงเซียงครับ ตัวที่สอง โห กลัวน้อยหน้ามั้ง กรกกรก อ้วนไฟไหม โอ้โห ไม่มาครับ แต่ได้กระดูกขาวมีหนึ่งชิ้น โอ้ย เราการันตีไง การันตีเซียงเซียงอ่ะเจ็ดสิบนะครับ แต่อ้วนไฟอันเนี้ยน่าจะทะลุไปที่ข้างบนเลย โอ้ มันมีการันตีบอกดีอยู่นะ แต่ไส้กรอกไม่ออกเลย ไม่ได้ว่ะ คือขึ้นหลังเสือแล้วมันลงยากอะน้องๆ ยี่สิบ คืออาจารย์ต้องเก็บตั๋วไว้สุ่มตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้าไง เราเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือร้อยสี่ห้า ฮึบ แต่ว่าถือว่าดวงไม่ดี ดวงดีไหม มันก็มีของรางวัลดีๆเยอะนะครับ อ้วน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่กะว่าการันตีทุกอันเลยเหรอ ขอล้างดวงกับอันนี้ก่อนปอไซซีแล้วกันนะ ขอร้อง โอ้โห ไม่มาครับ โอ้ย อ้วนไฟสองอันนี้ออกยากจัด ศักดิ์ศรีมันค้ำคอน้องๆ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ อีกยี่สิบ เรียบร้อย ตั๋วสุ่มตัวละครใหม่ เหลือละยี่สิบห้าแล้ว ฮึบ จะไม่ได้เติมเพิ่มไง จะไม่อยากเติมเพิ่มนะครับ ก็เลยใช้ตั๋วที่มี อึ๊บ เฮ้ย การันตีเหรอ นี่ร้อยสี่สิบ อีกสิบครั้งการันตีครับ ชัดเลย คือไม่ต้องลุ้นละมั้ง อย่างเงี้ย ใช่ปะวะ อีกสิบครั้งการันตีปะ เต็มหลอดแล้วอะ ร้อยห้าสิบใบหวานๆครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบโล เรียบร้อยครับ คือตัวมันเก่งไง จานค่อยไปลุ้นดาวจากข้างนอกเอา เฮ้ย เต็มหลอดแล้วยังไม่เอาอีกเหรอ ถามจริง ถามจริง เต็มหลอดเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อ มาแล้ว โอ้โห การันตี ชัดพอไหมครับ ชัดพอไหม อื้อหือ ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ โอ้โห การันตี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย แบบ ร้อยห้าสิบ เต็มหลอดแบบเป๊ะๆ นี่ภาพหายากนะ ภาพหายาก อ่ะ แลกของครับ แลกของข้างใน ที่น่าจะได้ใช้ประโยชน์น่าจะเป็นไส้กรอก เอา เอาสิบเหรียญอะ มันจะได้ปลดล็อก โอเค เอ่อ อันนี้ไม่ได้เอา อันนี้สุ่มเหรอ จะสุ่มเพิ่มอีกเหรอ สุ่มเพิ่มก็ได้มั้งหกสิบ ไม่เอาอะ มันต้องใช้หกสิบ มันก็เมื่อกี้เราใช้ไปสิบ โอเค มาปลดล็อกต่อครับ เหลืออีกร้อยนึงครับ พี่จันอยากได้กระดูกวิญญาณเฉพาะ เสือหลงมากเลยอะ อันนี้เอาเศษ หกสิบ ไม่พอด้วยซ้ำอ่ะ ยังเปิดข้างล่างไม่ได้เลยอ่ะ อ่า อันนี้สุ่มวิญญาจารย์ เอาค้อนกระปีก ค้อนกระปีกก็ไม่มีไอ้นั่นน่ะ ค้อนกระปีกก็ไม่มี ไม่มีตัวหกปีกอ่ะ จารย์เอานี่ดีกว่า เอาไม่พอเหรอ ขาดเก้า อือหือ เอ้ย โอ้ไม่ได้ว่ะ คือ คือถ้ามันต้องมาเจ็บแล้วอ่ะ เมื่อกี้เราพลาดไปสุ่มครั้งเดียวไง มันฟรีสองเหรียญอ่ะ ใช่ไหม แต่ไม่ได้เกินไปก็ไม่มีประโยชน์อ่ะ อันเดียวก็เอาไปเถอะ โอ้โห เจ็บหนัก ไม่ได้อ้วนไฟด้วยเมื่อกี้ เลย ไอ้เลขไม่ขึ้น ขอไส้กรอกอันนึงเพื่อไปเพื่อกำไร โอเค เสียงเสียงสามตัว โอเค
想探险。
เจ็บครับ ถามว่าเจ็บไหมมันของรางวัลมันมันว้าวนะ พูดถึงว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบที่เสียไปเนี่ย ของที่ได้จานว่ามันโอเคมากอะ นี่เลย ไม่มี เอ้า มันสุ่มเหรอ หุยโชคดีจัด เออไม่ใช่สุ่มต้องเปิดข้างใน ตกใจ เหลือสามทำอะไรได้ ฮัลโหล อันนี้เหรอ เหลือหนึ่งอะ ประดับไว้อย่างเงี้ย เมื่อกี้เปิดสิบครั้งก็จบละ โอเค เดี๋ยวเรามารุ้นของรางวัลที่เรามีอยู่ในตัวบ้างนะครับ ตัว อาร์ สี่สิบแปด ตัว โอ้โห มีแล้วทุกตัว ตันแล้วทุกตัวด้วย เอส อาร์ จานรู้สึกว่ามันก็ตันเกินเกือบหมดแล้วนะ เฮ้ย มีกายแท้ได้ด้วยนะ ได้กายแท้มาเพิ่มครับ อันนี้เราเลือกได้ใช่ไหมโอเค สวยสวยสวย อันนี้สวย อันนี้ก็เลือกให้ปีก ส่วนอันนี้ก็ โอ้ เกลือ มา อันนี้ อันนี้อันเดียวอ่ะ ก่อนเลย
兰草平生无归处。
โอเค ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยได้ตัวไม่ซ้ำนะ
需要我的帮助吗？
หลงหลง ฮึบ
我将是你最锋利的刀。
จู่ชิง อึ๊บ
我会守护海神。
โอ้โห ตัวกาก ฮึบ
闪开，闪开！小。
เฮ้ย ถ้าได้อ้วนไฟเนี่ย จะจะขอเป็นกายแท้ดีกว่า ไม่อยากได้ตัว โอ้โห จบเลย อย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดนะครับ สิ่งที่เราได้มา
风会把我的思念
เป็น อ่า
送到你身边吗？
อ้วนไฟกายแท้ใช่ไหม ได้มาตัวเดียวอ่ะ คือถ้าจะเก่งอ่ะ ต้องสามไฟลุงอะครับ ถ้าจะเก่งต้องสามไฟลุงนะ เนี่ย ปลดล็อกออร่ากายแท้ครับ ถึงจะเก่ง แล้วก็มี คิดดูเอาดิ เนี่ย เปิดได้ตัวละครแต่กด กดอัพดาวไม่ได้สักตัว คือมันตันหมดแล้วอะ เป็นน้องเซียงเซียงนะครับ
我想熬。
เซียงเซียงนี่ได้มาเยอะนะ เซียงเซียงน่าจะสามไฟลุงครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ โอ้โห ใช้เยอะมาก ได้แค่สองไฟลุงเอง ขั้นต่อไปใช้ห้าสิบ ห้าสิบ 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 ห้า ห้า ยี่ห้า สองร้อยห้าสิบ โอ้โห ใช้เยอะจัด เกาะ ออร่า แล้วก็เราเปิดได้อย่างอูติมาเพิ่ม โอ้โห ดูดิ ขั้นละร้อยสามสิบอ่ะ กว่าจะเต็มห้านะครับ เจ็บปวด แต่ได้ของดีมาเยอะอยู่ ก็โอเค หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตู้กายแท้วิญญาณยุทธจารย์มองว่ามันเป็นตู้ที่ไม่เกลือเลยนะ และมีของที่ดีและเยอะมาก เสียดายมากอย่างเดียวครับที่เราไม่ได้ไส้กรอกมาเลย ถ้าพูดถึงของรางวัลในนี้นะ เราไม่ได้ไส้กรอกแถมอ้วนไฟการันตี แต่ก็ได้กระดูกขาวมาครบครับ ได้อันนี้มาสองอัน อืม ก็โอเคนะ โดยรวมๆก็ถือว่าไม่เลวร้ายเกินไปนะครับ ยังไงยังไงเนี่ยอยากได้ตัวกายแท้อยากลองสุ่มของรางวัลดีๆเนี่ยก็รอนะสำหรับเซิร์ฟไทย เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันรอหนึ่งเดือนนะครับ เดือนหน้าก็เจอกันแล้วสำหรับตัวนี้ Good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน กดไลค์ขอให้ดวงดีเหมือนจารย์นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะ กดกันเยอะๆด้วย เจ็บปวด พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ